สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของแมนแมนนะฮะ EP นี้เราจะอยู่กับ 10 บนนะฮะหลังจากที่เราลงหลักล่างมันนานมาก <laughs> ลงหลักล่างไปหลายสูตรสมาชิกบนแล้วว่าเอ้ยแอดบนบ้างดีบนบ้างดี <laughs> อ่ะวันนี้เอาสูตรบนระยะสั้นนะฮะไปอีกหนึ่งสูตรนะเป็นสูตรใหม่นะสมาชิก สูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ของช่องเรา <laughs> ใหม่ของช่องนะ ใหม่ของ ใหม่ใหม่ใหม่แล้วกัน ใหม่ของช่องเรานะครับ งวดนี้ได้9นะครับสำหรับใคร ได้9หรือได้อะไร ไม่ออกเลยนะ594 594ได้9สิถูกต้องไหม โอ้ยได้9นะก็ยังเข้าอยู่นะสมาชิก นะอีกหนึ่งสูตรนะฮะที่ทุกคนขอ มากนะฮะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณกันนะฮะจะได้เร็วๆนิดนึงคลิปจะได้ดูสั้นนิดนึงนะครับสำหรับหลัก10นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับก็ ในช่องแอดก็ไม่อยากพูดเยอะ <laughs> อาจจะไม่อยากพูดเยอะนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณกัน วิธีการคำนวณง่ายมาก <laughs> เราจะใช้ หลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ บวกด้วย หลัก หน่วยหมุน2ตัวท้ายนะครับ แล้วก็บวกเลขคงที่1ได้เท่ากับ9นะ4บวก4เป็น8บวก1เป็น9นะครับก็จะได้9กับ0ในงวดนี้ ดูสิ <laughs> มันแปลกๆไหม แปลกๆไหม แปลกไหมสมาชิก สำหรับใครที่ติดตามในช่องหลังก็เนาะ ก็น่าจะนี่กันอยู่นะครับแต่ว่าส่วนมากคนที่ติดตามช่องแมนแมนก็จะเป็นคน ที่เข้ามาใหม่นะครับ ได้9กับ0นะครับใน สูตรนี้นะฮะ9กับ0อีกแล้ว <laughs> ก็ดิ90 90 01 90 90 90 มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะทุกสมาชิก ก็ลองไปคำนวณดูนะลองไป พิจารณาดูตามนะว่าเฮ้ยมันได้สูตรแบบนี้จริงไหม เห็นหลายๆคนงง แม้แต่สมาชิกด้านเก่าๆก็ยังงงว่าเอ้ยเป็นไปได้ยังไง ที่สูตรมันจะได้09 09 01 09 09 ก็ฝากสมาชิกพิจารณาอีกหนึ่งสูตรนะฮะสูตรนี้ เป็นสูตรระยะสั้นไม่ระยะสั้นดิเป็นสูตรที่กำลังฮอตในช่วงนี้นะครับ เข้ามา 2 4 5 6 งวดแล้วนะฮะสมาชิกก็ลองพิจารณากันดูนะฮะว่าเฮ้ย10บนเนี่ยมันควรจะมาในทางทิศไหนนะครับมันมีตัวที่เรา เป็นตัววิ่งเราไหมมันมีตัวชุดคู่ของเราไหมหรือว่าเป็นชุดประกบของเราไหมนะครับ ถ้า ยังไม่มั่นใจก็ลองใช้สูตรนี้ไปยืนยันหรือว่าไปชนอีกหนึ่งสูตรเผื่อจะได้ความมั่นใจเพิ่มขึ้น <laughs> นะฮะอันมีหน้าที่นะครับหาสูตรคำนวณ วิธีคิดแล้วก็ ตัววิ่งมาให้สมาชิกนะครับ ก็ฝากสมาชิกพิจารณากันดูนะครับว่าสูตรนี้น่าจะนำไปใช้นะสำหรับหลักนี้ หรือว่าสูตรนี้น่าจะเด่นวิ่งอะไรประมาณนี้ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ